สวัสดีครับ วันนี้เรามาปลูกต้นเรนโบว์นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตัดรากทิ้งไว้แล้วนะครับ ส่วนดินปลูกก็จะเป็นดินโปร่งมานิดนึงนะครับ ผสมหินภูเขาไฟเยอะหน่อยครับ เรนโบว์เขาจะชอบดินโปร่งๆหน่อยนะครับ เขาไม่ชอบความแฉะครับ ไม่งั้นรากเขาจะเน่าง่ายนะครับ นี่ครับก็รองด้วย หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะครับ ก็รองประมาณ 1/4ของก้นกระถางนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ดินปลูกเข้าไปนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ไปจนเกือบเต็มกระถางนะครับ แล้วเราก็จะทำการเอานิ้ว จิ้มเข้าไปนะครับ เพื่อให้มีร่องเล็กนิดนึง ใส่รากเข้าไปนะครับ แล้วก็เกลี่ยดินเข้ามา กลบรากเขาไว้นะครับแล้วก็โรยหน้าโดยกรวด หินกรวดก็ได้ครับ หรือว่าหินภูเขาไฟขนาดเล็กก็ได้ครับ นี่ครับนี่คือต้นที่ปลูกแล้วนะครับ ส่วนการรดน้ำถ้าเราตัดรากทิ้งไว้ได้ประมาณ 3 วันก็รดน้ำได้เลยครับ ไม่งั้นก็ปลูกทิ้งไว้อีก 2 วันก็ค่อยรดน้ำนะครับ ถ้าเราตัดรากแล้วปลูกทันทีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ